สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮ็ดรถอีแต๋นโมเดล คันแรกครับคันแรก เฮ็ดคันแรกครับผม นี่เหลือเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดต่างๆครับเก็บรายละเอียดรอบคัน เก็บรายละเอียดเฮ็ดเครื่องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับบ่ทันได้แล้ว แต่ว่าขึ้นตัวสร้างแล้วขึ้นโครงสร้างแล้วครับผม เหลือรายละเอียดต่างๆผมบ่ทันได้เก็บรายละเอียด เหลือรายละเอียดเหลืออันนั้นเหลืออันนี้ครับผม ดำบ่ได้นะครับเฮ็ดดำบ่ได้เฮ็ดดำบ่ได้ ตัวนี้ดำบ่ได้ครับผม เป็นแบบว่าเปิดท้ายเอาเปิดท้ายเปิดข้างเอา เปิดท้ายเปิดข้างเอาครับผมนี่ ดำบ่ได้ เปิดท้ายเอาดำบ่ได้ครับผม รถอีแต๋น ข้างหลังกับ ใส่บังฝุ่นครับผมเหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง เก็บรายละเอียดนำรถนำตัวรถ นำข้างรถครับผม เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วก็สิส่งงานเขาเจ้าส่งงานเพิ่น มารับรถครับผม อีแต๋นซิ่งครับ เฮ็ดคันแรกก็ ติชมฝากติฝากชมกันด้วยครับผมฝากติดตามพร้อมครับผม สวัสดีครับ